สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญหลวงพ่อโสธร หลังภปร ปี สองพันห้าร้อยเก้า รุ่นสร้างโรงเรียนวัดโสธรวราราม เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังภปร ปี ศูนย์เก้า นั้น นับเป็นเหรียญอันทรงคุณค่ายิ่ง ด้วยนอกจากจะเป็นเหรียญจำลอง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ของจังหวัดฉะเชิงเทราแล้ว ยังเป็นหนึ่งในเหรียญพระพุทธสำคัญของประเทศไทย ที่เคารพบูชาของสาธุชนทั่วหล้า จัดสร้างเพื่อเป็นที่ระลึก วาระ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า โดยเสด็จพระราชดำเนินสร้างโรงเรียน วัดโสธรวราราม เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองห้าศูนย์เก้า ประการสำคัญคือ พระองค์ทรงพระราชทานพระบรมอนุญาต ให้อัญเชิญพระปรมาภิไธยย่อภปร ประดิษฐานด้านหลังเหรียญ อันเป็นมหามงคลยิ่ง เหรียญหลวงพ่อโสธรหลังภปร ปี ศูนย์เก้า จัดสร้างโดยพระราชพุทธิรังสี และพระพรหมคุณาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามในขณะนั้น โดยมีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ และพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าอุบลรัตนราชกัญญา ทรงประกอบพิธี วิสาขบูชา ณ วัดโสธรวรารามด้วย อันเป็นมูลเหตุแห่งการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ ที่งดงามอลังการ จากคำปรารภถึงความคับแคบ และมีพระราชดำรัส ตั้งใจนมัสการหลวงพ่อโสธร ทำให้สร้างอุโบสถแบบนี้ และสร้างให้สมเกียรติหลวงพ่อโสธร พิมพ์ฐานบัวเป็นพระพุทธโสธร เป็นเหรียญรูปทรงเสมา มีห่วงด้านหน้า ยกขอบสองชั้น ชั้นในเล็กกลม แบบเส้นลวด ตรงกลางเป็นรูปจำลองหลวงพ่อโสธรเต็มองค์ ต่อด้วยอักษรไทยว่าหลวงพ่อพระพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา ล่างสุดเป็นอักษรพอผานย่อมาจากพระราชพุทธิรังสี พิมพ์ด้านหน้านี้แบ่งออกเป็นสองพิมพ์ คือพิมพ์ฐานบัวและฐานเขียง โดยสังเกตจากฐานขององค์พระ ด้านหลังยกขอบหนาขึ้น ตรงกลางเป็นพระปรมาภิไธยย่อ ภปร มีอักษรไทยจารึกว่า ที่ระลึกโดยเสด็จพระราชกุศล สร้างโรงเรียนวัดโสธรวราราม สาม มิถุนา ศูนย์เก้า โดยมีสัญลักษณ์ดาวด้านหน้าและท้ายประโยค จัดสร้างเป็นเนื้อทองคำ เนื้อเงิน เนื้ออัปปาก้า และเนื้อทองแดง พิธีพุทธาภิเษกจัดอย่างยิ่งใหญ่ในยุคนั้น โดยมีสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นองค์ประธาน พร้อมด้วยเกจิชื่อดังมากมาย แห่งยุคเข้าร่วมอธิษฐานจิต อาทิหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว หลวงพ่อจุ้ยวัดพงสาราม หลวงพ่อโด่วัดนามะตูม หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี และสุดยอดเกจิอาจารย์ อีกหลายองค์ เข้าร่วมปลุกเสก วันนี้ก็พามาชมเหรียญหลวงพ่อโสธร ที่ระลึกสร้างโรงเรียน วัดโสธรวราราม เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ